สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดตแอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดทำยังไง แล้วจะอัปเดตไปทำไมด้วย <laughs> ทำไมจะต้องอัปเดต application อันนี้เนี่ยนะ โดยปกติ application ต่างๆในเครื่องเราเนี่ย เราใช้งานถ้ามันเขาก็จะมีการพัฒนานะมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเขาก็จะอุดช่องโหว่ป้องกันไวรัสป้องกันมาแวร์อะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเนี่ยบางครั้งเนี่ยนักพัฒนาแอปเนี่ยก็จะพัฒนาแอปให้มีความสามารถหรือฟังก์ชันอะไรในการทำงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อัพเราก็จะไม่ได้ฟังก์ชันการทำงานที่มัน มีมากขึ้น ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งมันก็ตามมากับการรวน <laughs> เพราะบางทีพัฒนาแอปแล้ว มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบบางทีทำงานไม่ค่อยดีก็มีบ้างมีบ้าง อันนี้ก็มีบ้างนะต้องเข้าใจ อันนี้ต้องเข้าใจเขาหน่อยหนึ่งแล้วทำไงถ้ามันรวน ก็อัพไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะพัฒนาให้มันแล้วเสร็จมาแล้ว <laughs> จนกว่ามันจะหมดปัญหาเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองแหละนะอันนี้ก็ค่อยๆอัพไปก็แล้วกันบางครั้ง เราต้องการอะไรที่มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวสำคัญเนี่ยบางครั้งเราใช้เวอร์ชั่นเก่าๆแล้วเนี่ย มันอาจก็มันบางทีมันก็มีปัญหาเหมือนกันถ้ามันเก่ามากจนเกินไปนะมันก็จะค้างเคิร์กันเลยบ้าง เพราะฉะนั้นก็อัพไปบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยอัพไปเถอะนาไม่ทำมีปัญหาเลยเท่าไหร่หรอกน้อยประเภทแบบมีปัญหาน่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วจะอัพยังไงอันนี้เนี่ยนะเวลาเราจะอัปเดต application เราก็ต้องเข้าไปใน Play Store นี่อันนี้เนี่ยนะพี่กดเข้าไป แล้วจะกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปกดเลือกตรงหน้าตาของเราตรงนี้นะข้างบนตรงมุมขวาเนี่ยนะพี่นะกดลงไปตรงหน้าตาเราเนี่ยตรงนี้มันจะมีเรื่อง การจัดการแอปและอุปกรณ์อยู่ตรงนี้กดลงไปในนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีบอกว่ามีการมี อะไรนะแอปพลิเคชันที่ต้องการการอัปเดตอยู่15แอปเลยเยอะจริงๆเว้ย เราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้ หรือไม่จะกดอัปเดตตรงนี้ไปเลยแบบอัปเดตไปทั้งหมดเลยก็ได้ถ้าเกิดเราอยากจะอัปเดตเป็นแค่บางแอป เราก็ไปดูในรายละเอียด อันนี้ก็สามารถทำได้กดลงไปในรายละเอียดมันก็จะมีแอปอะไรก็ไม่รู้สารพัดที่แบบเขาจะให้เรา อัพเราอยากจะอัพอะไรบางอย่าง เราก็กดอัพบางอย่างไปก็ได้ แต่แนะนำว่า อัปเดตไปทั้งหมดก็จะง่ายกว่า <laughs> ถ้าจะอัปเดตบางแอปเราก็กดเนี่ยถ้าสมมติเราจะอัปเดตแค่แกลเลอรี่แล้วก็อัปเดตแค่แกลเลอรี่อย่างนี้ก็ได้นะไม่มีแค่ห้ามพี่เราพี่จะอัพแค่นี้ก็ตามใช้ หรือพี่จะอัปเดตทั้งหมดก็ได้มันก็ง่ายดีไม่ต้องวุ่นวายแต่มันก็จะใช้เวลาหน่อยถ้าคุณไม่เคยอัพเลยมันก็จะแบบ นั่งอัพมันไปเรื่อยเปื่อยก็แก๊ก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 ใช้เวลาหน่อยไม่ใช่กดปุ๊บมันจะเสร็จปั๊บนะพี่นะเพราะว่ามันต้องดาวน์โหลดลงมาแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันคุณขึ้นไปจากนั้นก็ค่อยๆไปดาวน์โหลดอันใหม่ลงมาแล้วก็ค่อยๆอัปเดตติดตั้งใส่เครื่องคุณนะโอเคมันก็ใช้เวลาหน่อยนะพี่นะอันนี้ก็เป็นการอัปเดต แอปพลิเคชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ทำกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ